ถ้าตอบเป็นในภาษาของผมนะครับถ้าตอบเป็นในภาษาของผมผมบอกได้เลยว่าถ้าการแปะสติกเกอร์บนชื่อสินค้าหรือการสกรีนชื่อบน packaging ของสินค้าที่คุณอยากจะขายแม้ว่าณปัจจุบันนี้คุณยังไม่ confirm ว่าสินค้าตัวนี้คุณจะลงทุนกับมันมากน้อยแค่ไหนถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็ทำซะเถอะครับแค่แปะสติกเกอร์เป็นชื่อคุณเองเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ถ้าเราเป็นสินค้าแบบ unbrand นะครับสินค้าแบบไม่มีแบรนด์เลย สินค้าส่วนมากก็จะถูกผลักเข้าไปในหมวด handmade ก็จะขายแบรนด์เป็นชื่อแบบชื่อศิลปินแทนแต่ถ้าคุณลงในหมวดธรรมดาเหมือนแบบสินค้าทั่วไปอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะแข่งขันกับคู่แข่งไม่ได้แล้วนะ คำถามนี้ก็จะตอบเลยครับว่าคุณควรที่จะแปะสติกเกอร์ติดชื่อสินค้าอะไรตั้งแต่เริ่มเลยไหมทำเลยครับคุณควรทำอย่างมาก ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนะคุณยังไม่ต้องทำก็ได้นะเพราะว่าคู่แข่งเขายังไม่ได้โหดหินและนำเสนอดีเท่าปัจจุบันนี้ครับ คุณก็ควรที่จะลงทุนนิดนึงกับสินค้าที่คุณจะขายเนาะเพราะเอาจริงๆแล้วเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าเขาก็คงอยากซื้อของที่มันค่อนข้างน่าไว้ใจได้มีชื่อเรียกที่ถูกต้องแม้ว่าแบรนด์หรือชื่อสินค้าของคุณมันจะไม่ดังก็ตามแต่ถ้าเป็นในเรื่องของระบบในการลงสินค้าล่ะ Amazon ก็มีให้ใส่คำว่าแบรนด์เนมเสมอนะครับในหน้าแรกในการลงสินค้าเลยแล้วคุณจะเรียกชื่อสินค้าคุณว่าอะไรล่ะถูกต้องไหมแล้วยิ่งณปัจจุบันในการใช้บาร์โค้ดเถื่อนบาร์โค้ดปลอมมันใช้ไม่ได้แล้วหรือมันใช้ยากขึ้นแล้วเวลาคุณไปซื้อบาร์โค้ดที่ลงทะเบียน GS1 ถูกต้องคุณก็ต้องใส่ชื่อแบรนด์ของคุณลงไปเพื่อที่จะเอาใบ Certificate หรือยืนยันว่าเลขทะเบียนนั้นของคุณลงในฐานข้อมูล GS1 เรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องใช้ชื่อเรียกแบรนด์สินค้าของคุณเช่นเดียวกัน นะครับอีกอย่างหนึ่งพอคุณลงทะเบียนแล้วปั๊บในอนาคตคุณใส่ชื่อแบรนด์มั่วๆเดี๋ยวนี้ Amazon ไม่รู้เป็นอะไรนะกลับไปแก้ edit หรือว่าแก้ไขข้อมูลสินค้ารูปภาพและข้อความเนี่ยบางสินค้าก็ไม่อนุญาตให้แก้แล้วหรือไม่อนุญาตให้แก้เลยในบางสินค้านะครับ ก็อยากจะตอบคำถามตรงนี้เลยว่าถ้ามันไม่ได้เปลืองตังค์คุณมากมันไม่ได้เพิ่มต้นทุนสินค้าคุณมากจนเกินไปคุณก็ควรที่จะ แปะโลโก้แปะชื่อเรียกของ สินค้าให้สินค้าตัวเองดูดีซะ หรือแม้กระทั่งคนที่ขายสินค้าของคนอื่นนะครับแต่ไม่เคยมีสินค้าตัวนี้ขายอยู่บน Amazon คุณก็ต้องเลือกสินค้าที่มีแบรนด์อยู่ดีถูกต้องไหมคุณไปเอาสินค้ามาจากคนอื่นน่ะสินค้าคนอื่นไม่มีแบรนด์หรือไงถูกไหมทุกสินค้าที่คุณเอามาขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าของคนอื่นหรืออะไรก็ตามมันมีแบรนด์หรือชื่อเรียกทั้งหมดนะครับอธิบายให้เข้าใจความหมายง่ายๆก็คือณปัจจุบันนี้คุณไม่สามารถขายสินค้าโดยไม่ใส่ชื่อแบรนด์เนมไม่ได้แล้วนะครับจะต้องใส่ชื่อแบรนด์เนมตามชื่อเรียกให้ถูกต้องเหตุผลก็คือ 1 คุณจะต้องแข่งกับคู่แข่งที่เขามืออาชีพกว่าคุณ จะต้องแข่งให้ได้ 2 ถ้าคิดในมุมลูกค้าลูกค้าก็คงไม่อยากซื้อของที่ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ถ้าคุณตีโจทย์ตรงนี้ได้นะครับแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงบอกว่าเฮ้ยทำแบรนด์ตั้งแต่เริ่มเลย ทำแบรนด์ในเรื่องของการขายสินค้าบน Amazon เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเปิดเว็บไซต์เปิดนั่นนี่แบบเปิดบริษัทพร้อมกันเป็นเรื่องเป็นราวสื่อสารจ้างพนักงานจ้างองค์กรไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพียงแต่คุณมีเอกลักษณ์หรือมีชื่อเรียกหรือมีการสื่อสารที่ชัดเจนในสินค้าที่คุณจะเอาไปลงขายบน Amazon ก็พอทำแค่นี้แหละผมเชื่อว่าถ้าใครศึกษา Amazon มาระยะหนึ่งแล้วนะก็น่าจะคิดแล้วว่าอ่ะสินค้าที่กูจะขายเนี่ยกูจะต้องทำแบรนด์ด้วยนะก็คือมีตราชื่อมีตราสินค้าที่เรียกมีชื่อสินค้าที่ใช้เรียกแค่นั้นเองครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเนาะผมว่าคิดว่าคนที่ศึกษามาและคนที่อยากจะเอาสินค้าเข้าไปขายตอนนี้น่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมสื่ออย่างดีโดยเฉพาะนะครับผลิตภัณฑ์อาหารนะครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์อาหารยังไงก็ต้องทำแบรนด์ครับเพราะถ้าคุณไม่ทำแบรนด์เนี่ยในอนาคตคุณขายดีขึ้นมาคุณจะทำเรื่องขอ US FDA ไม่ได้นะครับคุณจะทำเรื่องขอเรื่องแบบมาตรฐานอะไรต่างๆเวลาเอาชื่อโรงงานไปตรวจสอบหรือว่าเอาสินค้าของคุณไปตรวจสอบเนี่ยยังไงก็ต้องใช้ชื่อแบรนด์เนมอยู่ดีเนาะเอาเป็นว่าประเด็นนี้เคลียร์นะครับและยิ่งโดยเฉพาะหมวดอาหารเนี่ยคุณจะมาขายแบบ ผักอบแห้งอะไรแต่ไม่มีแบรนด์เนี่ยคือส่งออกไปมันก็ดูไม่น่าไว้ใจแล้วอะแล้วก็เป็นการโดนแบบเขาเรียกว่ามีโอกาสโดนสุ่มตรวจจากกรมศุลกากรที่นู่นค่อนข้างเยอะถ้าคุณไม่ติดฉลากอะไรให้เรียบร้อยหรือทำแพคเกจจิ้งให้มันดีการทำแพคเกจจิ้งเนี่ยสิ่งแรกที่คุณจะต้องคิดก็คือชื่อแบรนด์แล้วถูกต้องไหม2ก็คือสีถุง3ก็คือรายละเอียดในส่วนปลีกต่างๆของถุงหรือของกินที่คุณจะขาย เอาเป็นว่าเคลียร์นะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองคิดหรือชื่อแบรนด์ที่ตัวเองคิดนั้นแต่ต้องเขียนข้อมูลยังไงแล้วจะรู้ได้ไงว่าชื่อแบรนด์ที่เราออกแบบมานั้นหรือคิดขึ้นมานั้นไม่ซ้ำใครบน Amazon แล้วไม่ติด trademark บน Amazon หรือว่าสามารถใช้ชื่อนี้ได้หรือเปล่า ผมเคยสอนไปประมาณน่าจะประมาณ 2-3 เดือนก่อนแล้วนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปตรงนั้นเองแต่ถ้าคุณมาจ้างผมเป็นที่ปรึกษาผมก็มีหน้าที่นั่นคือการตรวจสอบชื่อแบรนด์ให้ว่าชื่อแบรนด์สินค้าของคุณมันสามารถใช้ลงทะเบียน GS1 แล้วเอาไปขายสินค้าบน Amazon ได้หรือเปล่ามันซ้ำกับ trademark คนอื่นหรือเปล่าขายไปในอนาคตมันจะมีปัญหาหรือเปล่าตรงเนี้ยผมมีบริการเช็คให้ด้วยในบริการที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon ตรงนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับวันพฤหัสเช่นเคยนะครับวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยก็เป็นประวัติของลูกศิษย์คนหนึ่งที่ตอนนี้ก็ลอยลำไปแล้วครับเริ่มมีสินค้าที่ติดตลาดเริ่มขายได้มากขึ้นเริ่มมีการ repeat order และเริ่มมีการส่งสินค้าไปสต็อกซ้ำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าทุกคนอยากอ่านเรื่องลูกศิษย์ผมว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมเขาถึงเก่งจังทำไมเขาถึงขายได้เท่านี้หรือแม้กระทั่งคนที่เพิ่งเริ่มต้นผมก็เอามาเขียนเป็นประวัตินะครับแต่ไม่ได้มาออกทาง YouTube ให้เป็นสาธารณะแบบนี้ผมจะเอาไปลงกลุ่ม Facebook ที่ชื่อว่า Aczit New เท่านั้นคุณก็จะได้เจอประวัติกับคนที่เป็น seller Amazon จริงๆไม่ว่าจะเป็นมือใหม่และมือเก๋าหรือแม้กระทั่งตัวผมเองเขามีวิธีการทำงานยังไงเขามีวิธีการคิดในการบริหารงานยังไงก็เข้าไปอ่านได้ที่ตรงนั้นขอเพียง2เรื่อง1ตอบคำถาม2ข้อในห้องก่อนเข้าห้องให้ครบแล้วก็กรุณาใช้โปรไฟล์หน้าจริงคนจริงๆหน้าคุณเท่านั้นไม่ต้องห่วงว่าไม่หล่อไม่สวยไม่ต้องกลัวคนเจอรู้จักไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าผมก็เสี่ยงเหมือนกันที่จะต้องไปขออนุญาตในแบบประวัติส่วนตัวของลูกศิษย์ทุกคนเพื่อมาบอกเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อเป็นความรู้ ให้ทุกท่านได้อ่านแบบฟรีๆฉะนั้นก็ใครอยากอ่านนะครับก็ขอให้ทำตาม policy หรือกฎเงื่อนไขที่ผมวางไว้หน่อย แต่ถ้าอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon ให้คุณไม่มั่นใจว่าสินค้าที่คุณเลือกมานั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนผมจะมีข้อมูลของลูกศิษย์หลายร้อย account ครับเพื่อมาเป็น based on พื้นฐานได้ว่าสินค้าที่คุณเลือกมาในช่วงเริ่มต้นนั้นมันเหมาะสมที่จะขายในช่วงเริ่มต้นหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่มีสินค้าเป็นของตัวเองผมกับลูกศิษย์เก่าๆเนี่ยมีวิธีในการเลือกสินค้ายังไงมีวิธีคิดยังไงที่จะเอาอะไรไปขายบนนุ้นสักชิ้น และ ลองดูว่ามันเหมาะสมที่จะขายสินค้าบน Amazon ในช่วงเริ่มต้นไหม อันนี้ก็เป็นกระบวนการที่อยู่ในบริการที่ปรึกษาส่วนตัวในการขายสินค้าบน Amazon นะครับ โอเคครับ เรื่องราววันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าผมอธิบายเรื่อง Brand ได้ไม่ครอบคลุมทั้งหมดเกี่ยวกับคำว่า Brand คนที่เรียน marketing มาหรือคนที่ทำงาน PR หรือคนที่ทำงานแบบ AE มาน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ได้มากกว่าผม แต่สิ่งที่ผมอธิบายในคำว่า Brand ในวันนี้นั้น เป็นส่วนที่จำเป็นบางเรื่องที่จะต้องใช้บน Amazon เท่านั้นเอง ไม่ใช่ทั้งหมดของคำว่า Brand นะครับ ขอให้ทำความเข้าใจกันไว้ด้วย อธิบายเพียงบางเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องรู้เกี่ยวกับการขายบน Amazon ว่าคำว่า Brand บน Amazon นั้น มันหมายความว่ายังไงแล้วมันใช้เกิดประโยชน์อะไรยังไงได้บ้าง แค่นั้นเองนะครับ อย่าถือสากันถ้าผมอธิบายได้ไม่ครบ โอเคครับ ถ้าเห็นว่าคลิปวันนี้เป็นประโยชน์ คุณดูแล้วคุณเข้าใจคำว่า Brand มากขึ้น ก็ขอให้ช่วย Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่สงสัยเหมือนคุณ ให้เกิดประโยชน์ได้ความรู้เหมือนตัวคนที่ได้รับความรู้ไปแล้วด้วยนะครับ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า อาทิตย์นี้หวังว่าผมจะช่วยให้คุณเข้าใจอะไรบางเรื่องได้มากขึ้น สวัสดีครับ